อะไรที่เป็นสิ่งที่ปิดตาของเราอยู่ ทำให้เรามองไม่เห็นน้ำพระทัยพระเจ้า อะไรครับที่ทำให้เรามองไม่เห็นพระเจ้าไม่รู้จักพระเจ้าหรือเข้าไม่ถึงพระเจ้าบ้าง
C G N T V.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับรายการ Living Life รายการเฝ้าเดี่ยว ชวนเราในการศึกษาพระคำของพระเจ้าและเติบโตขึ้นในทางของพระองค์กับผม อาจารย์วิชิต สมมาตย์นะครับศิษยาภิบาลคริสตจักรมักกะสัน วันนี้ผมอยากจะชวนเราศึกษาพระคำของพระเจ้าในพระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบสี่ ตั้งแต่ข้อที่ สิบสาม จนถึงข้อที่ สามสิบห้า นะครับ
ลูกาบทที่ยี่สิบสี่ ข้อสิบสาม ถึงสามสิบห้า
ในวันนั้นเองมีสาวกสองคนเดินทางไปหมู่บ้านชื่อเอมมาอุส ห่างจากกรุงเยรูซาเล็มประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตรเขาสนทนากันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะที่กำลังสนทนาซักถามกันอยู่พระเยซูก็เสด็จเข้ามาใกล้ดำเนินด้วยกันแต่ตาของเขาทั้งสองถูกปิดกั้นทำให้จำพระองค์ไม่ได้พระองค์ตรัสกับเขาทั้งสองว่า ระหว่างทางที่เดินมานี่ท่านโต้ตอบกันเรื่องอะไร เขาก็หยุดยืนหน้าตาโศกเศร้า คนที่ชื่อเคโอปัสทูลถามพระองค์ว่าท่านเป็นแขกเมืองในกรุงเยรูซาเล็มเพียงคนเดียวหรือที่ไม่รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้พระองค์ตรัสถามพวกเขาว่าเหตุการณ์อะไรเขาจึงตอบพระองค์ว่าเหตุการณ์เรื่องเยซูชาวนาซาเรตผู้เผยพระวจนะ ที่มีฤทธิเดชในกิจการและถ้อยคำต่อพระพักตร์พระเจ้าและต่อหน้าประชาชน พวกหัวหน้าปุโรหิตกับพวกผู้นำของเรามอบตัวท่านไว้ให้ถูกลงโทษถึงตายและตรึงท่านที่กางเขนแต่เรามีความหวังว่าท่านจะเป็นผู้นั้น ที่มาไถ่ชนชาติอิสราเอลยิ่งไปกว่านั้น วันนี้เป็นวันที่สามแล้วตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น มีผู้หญิงบางคนในพวกเราที่ทำให้เราประหลาดใจ พวกนางไปที่อุโมงค์เมื่อเวลาเช้ามืดแต่ไม่พบศพของท่านจึงมาเล่าว่าเห็นนิมิตเป็นทูตสวรรค์และทูตสวรรค์นั้นบอกว่าท่านผู้นั้นยังมีชีวิตอยู่ บางคนในเราจึงไปที่อุโมงค์และพบเหมือนที่ผู้หญิงเหล่านั้นบอกแต่เขาไม่เห็นท่านเยซู พระองค์จึงตรัสกับสองคนนั้นว่า โอคนโง่เขลา และมีใจเฉยช้าในการเชื่อถ้อยคำซึ่งพวกผู้เผยพระวจนะกล่าวไว้นั้นพระคริสต์จำเป็นต้องทนทุกข์อย่างนั้น แล้วจึงเข้าในพระสิริของพระองค์ไม่ใช่หรือ แล้วพระองค์ทรงอธิบายพระคัมภีร์ที่เล็งถึงพระองค์ทุกข้อให้เขาฟัง เริ่มต้นตั้งแต่โมเสส และบรรดาผู้เผยพระวจนะทั้งหมด เมื่อมาใกล้หมู่บ้านที่จะไปนั้นพระองค์ทรงทำทีว่าจะเสด็จเลยไป เขาทั้งสองจึงคะยั้นคะยอพระองค์ว่า เชิญท่านมาพักด้วยกันเถิด เพราะจวนจะค่ำและใกล้จะหมดวันอยู่แล้ว พระองค์จึงเสด็จเข้าไปพักอยู่กับเขา เมื่อประทับที่โต๊ะอาหารกับพวกเขา พระองค์ทรงหยิบขนมปัง ขอพระพร แล้วทรงหักส่งให้เขา ตาของเขาทั้งสองก็เปิดออก และเขาก็จำพระองค์ได้ แล้วพระองค์ก็อันตรธานไปจากเขา เขาจึงพูดกันว่า ใจเรารุ่มร้อนภายใน เมื่อพระองค์ตรัสตามทาง และเมื่อทรงอธิบายพระคัมภีร์ให้เราฟังไม่ใช่หรือ เขาทั้งสองก็ลุกขึ้นในเวลานั้น แล้วกลับไปที่กรุงเยรูซาเล็ม และพบว่าพวกสาวกสิบเอ็ดคน ชุมนุมกันอยู่พร้อมกับพรรคพวก กำลังพูดกันว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นขึ้นมาแล้วจริงๆ และทรงปรากฏแก่ซีโมน สองคนนั้นจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตามทาง และเรื่องที่เขารู้จักพระองค์โดยการหักขนมปังนั้น
พี่น้องที่รักครับในร่างกายของเรามีหลายๆส่วน ของอวัยวะที่เป็นอวัยวะที่สำคัญแท้จริงทุกส่วนก็สำคัญนะครับ แต่ผมอยากให้เราลองตระหนักว่าสมมุตินะครับถ้าร่างกายเรา บางส่วนในร่างกายของเรานะครับมันสูญเสียไปหรือมันทำได้งานได้ไม่ปกติเนี่ย ร่างกายส่วนอื่นก็จะรับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับผมแล้วผมคิดว่าดวงตานะครับเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะที่สำคัญมากๆเลย ถ้าดวงตามืดบอดไปนะครับถ้าดวงตาใช้งานไม่ได้อย่างปกตินั่นจะสร้างความเสียหายนั่นจะสร้างความยากลำบากในการดำเนินชีวิตของเราให้กับเรานั้นไม่น้อยเลยนะครับ ผมเคยนั่งรถไปกับเพื่อน และก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับก็เลยบอกกับเพื่อนเราจะไปทานข้าวแถวๆสีลมด้วยกันนะครับเมื่อกำลังจะนั่งรถไปนะครับผมสังเกตได้ว่าเพื่อนขับรถแตะเบรกอยู่บ่อยๆนะครับผมจึงลองสอบถามเขาว่าเอ๊ะเพื่อนเป็นไงบ้าง ตา สายตาของเพื่อนเป็นยังไงเพื่อนว่าตาดีไม่มีปัญหาเลยนะครับไม่มีสายตาสั้นไม่มีสายตายาวนะครับตาเป็นสายตาที่ดีนะครับเมื่อขับรถไปสักพักหนึ่งนะครับ เห็นว่าข้างหน้ามันมีไฟแดงอยู่นะครับแต่เพื่อนไม่ลดความเร็วลงเท่าไหร่เลยนะครับและเพื่อนหันมาถามผมว่า ข้างหน้าไฟสีอะไรนะครับทำให้ผมรู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเพื่อนนะครับเป็นคนตาบอดสีนะ <laughs> มองอะสีเขียวสีเหลืองหรือสีแดงเนี่ยนะครับมองไม่ออกว่าสีไหนเป็นสีไหนนะครับแยกไม่ออกนั่นก็จะเป็นอันตรายเป็นอย่างมากนะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าที่วันนั้นเราก็ได้มีโอกาสไปถึงร้านอาหารรับประทานอาหารด้วยกันจนจนจบนะครับแล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรเลย พี่น้องที่รักครับเมื่อตาของเราถูกปิดกั้นอยู่เมื่อตาของเราเกิดอุปสรรคบางอย่างทำให้เรามองไม่เห็นอย่างชัดเจนนั่นจะทำให้ชีวิตของเรานะครับตกอยู่ในอันตรายได้ ทำให้ชีวิตของเราก้าวสู่ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อไปได้ถ้าตาของเรามองไม่ชัดหรือทำงานได้อย่างไม่เป็นปกตินะครับพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้อ่านไปสักครู่นี้นะครับได้ พูดคุยพูดจนถึงในช่วงเวลาที่ชายสองคนนะครับหลังจากที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้วพวกเขาคงจะรู้สึกผิดหวังพวกเขาคงจะรู้สึกท้อแท้ใจนะครับเพราะความหวังใจของเขาที่อยากจะเห็นพระเยซูคริสต์เนี่ยมาช่วยปลดปล่อยตัวเขาและชนชาติของเขาออกจากการเป็น เมืองขึ้นหรือออกจากการเป็นทาสออกจากการเป็น คนที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของชนชาติอื่นๆนะครับ เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์แล้วเขาก็คงจะรู้สึกผิดหวังเขาจึงเดินทางออกจากเยรูซาเล็มไปยังเมืองเอมมาอุสนะครับเอมมาอุสซึ่งระยะทางระหว่างเยรูซาเล็มไปยังเอมมาอุสเนี่ยก็ประมาณสักสิบเอ็ดกิโลเมตร ในขณะที่เขากำลังเดินทางไปนั้นนะครับเขาก็พูดคุยกันนะครับเขาก็พูดคุยกัน สิ่งที่เขาพูดคุยกันนั้นนะครับทำให้เราได้ตระหนักนะแล้วก็รวมทั้ง เมื่อเราได้เห็นถึงความความผิดหวังความท้อแท้ใจของเขา และมันทำให้ตาของเขามืดบอดเหมือนถูกปิดกั้นนะครับเหมือนยังไงครับก็เพราะว่าเมื่อเขากำลังพูดคุยกันอยู่นั้นพระเยซูคริสต์ได้มาปรากฏต่อหน้าเขาแต่เขาจำพระองค์ไม่ได้นะครับพระคัมภีร์บอกว่าเขาจำพระองค์ไม่ได้นะที่จำพระองค์ไม่ได้สาเหตุก็มาจากการที่ตาของเขาถูกปิดกั้นอยู่นั่นเอง อะไรปิดกั้นตาใจของเขาอยู่อาจเป็นไปได้ว่าสิ่งที่ปิดกั้นตาของเขาทำให้เขามองไม่เห็นหรือไม่รู้จักกับพระเยซูคริสต์ณเวลานั้นนะครับ อาจเป็นไปได้ว่าความท้อแท้ใจนะครับความ เหน็ดเหนื่อยความหมดหวังนะครับเกาะกินชีวิตของเขา เมื่อ เขาเรียกอะไรมันทำให้ตาของเขาถูกปิดกั้น นะครับเมื่อพระเยซูคริสต์มาอยู่กับเขานั้นทำให้เขา ไม่รู้จักนะครับทำให้เขา ไม่สามารถสัมผัสได้ว่าคนที่อยู่ใกล้ๆเขานั้นคือพระเยซูคริสต์นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับ ชายสองคนนี้อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ เมื่อสายตาของเราถูกปิดกั้นนะครับอันตรายหรือความ ความอะไรครับหนทางที่อยู่ข้างหน้านั้นที่เรากำลังจะเดินไปเนี่ยอาจจะเดินไปผิดทางอาจจะล้มเหลวอาจจะท้อถอยต่อไป พระเยซูคริสต์ทำอย่างไรครับเมื่อตาของเราถูกปิด เมื่อตาของเราถูกกั้นอยู่นะครับ พระเยซูคริสต์ทำสิ่งนี้คือพระองค์ทรงตามหาอย่างใกล้ชิด ในข้อที่สิบห้าบอกว่าพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาเข้ามาใกล้ดำเนินมาด้วยกันกับเขา ในวันที่คนเหล่านี้กำลังเดินออกไปจากทางนะครับเดินออกจากเยรูซาเล็มจากกลุ่มคริสตจักรจากเพื่อนเพื่อนฝูงที่เชื่อด้วยกันเนี่ยนะครับเดินทางไปยังเอมมาอุสนะไปยังน่าจะเป็นบ้านของพวกเขานะครับเดินทางไปไกล เขากำลังจะหันหลังนะครับให้กับความหวังที่เขารู้สึกว่าหมดไปแล้ว แต่พระเยซูคริสต์เข้าไปใกล้เขา ในขณะที่ตาเขาถูกปิดอยู่พระองค์ทรง ไปเสด็จไปใกล้เขาดำเนินอยู่เคียงข้างกับเขา พี่น้องที่รักครับในวันที่เรามองไม่เห็นความจริง ในวันที่เราหลงทางในวันที่เราไม่รู้ว่าหนทางที่เราก้าวเดินนั้นเป็นสิ่งที่เป็นทางที่ถูกต้องหรือเปล่า นะครับหรือแม้แต่ในบางวันที่เราเดินทางผิดพลาด พระเยซูคริสต์จะอยู่เคียงข้างท่านนะครับพระองค์จะไม่ยอมไปห่างไกลจากท่านพระองค์จะตามหาท่านนะครับเดินไปกับท่านด้วยความใกล้ชิดรอคอยวันที่ท่านจะหันกลับมาเดินกับพระองค์ สิ่งที่สองที่พระเยซูคริสต์จะทำนะครับอย่างที่พระองค์ทรงทำกับชายสองคนนี้ในข้อที่ยี่สิบห้าพระองค์บอกว่าโอ้คนโง่เขลาและมีใจเฉื่อยช้าในการเชื่อถ้อยคำซึ่งผู้เผยพระวจนะกล่าวไว้นั้นชายสองคนนี้พูดคุยกันเรื่องของการที่พระเยซูคริสต์ได้ถูกตรึงบนไม้กางเขน ทำให้ความหวังของพวกเขานั้นที่เคยมีอยู่นั้นนะครับหดหายไปท้อแท้ใจจนต้องเดินทางกลับมาพระเยซูคริสต์นะครับก็เลยเตือนเขา บอกเขาว่าคุณโง่เขลาจังเลยคุณใจเฉื่อยชาจังเลยเพราะอะไรครับเพราะว่า ถ้อยคำที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงบอกกับเขาสอนกับเขาเนี่ยนะครับเขาควรจะตระหนักตระหนักหรือไม่ก็ถ้อยคำที่อยู่ในพระวจนะของพระเจ้าผ่านผู้เผยพระวจนะต่างๆเนี่ยก็น่าจะย้ำให้เขาเห็นถึงความความจริงอย่างนี้ว่าพระเยซูคริสต์นั้นจะต้องถูกตรึงบนไม้กางเขน จะต้องตายเพื่อสิ้นพระชนเพื่อไถ่บาปของบรรดาประชาชาติทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นความจริงเหล่านี้เขาควรจะได้รับการเปิดเผยเขาควรจะรู้และเข้าใจเพราะว่าเขาศึกษาพระวจนะของพระเจ้ามารวมทั้งได้อยู่กับพระองค์ในช่วงระยะเวลาที่พระองค์ทรงอยู่นั้น เขาน่าจะรู้เขาน่าจะเข้าใจพระองค์ทรงเตือนเขาเพื่อให้เขาเกิดความเชื่อมากขึ้นพระองค์ทรงชี้แนะเขาเพื่อเขาจะดำเนินในทางที่ถูกต้องยิ่งขึ้นในวันที่เขาถูก ปิดกั้นสายตาอยู่นั้น พระองค์ได้ทรงเตือนเขาชี้ให้เขาเห็นถึงทางแห่งความเชื่อ และสิ่งที่สามสุดท้ายที่พระองค์จะกระทำในวันที่ตาของเราถูกปิดกั้นนั้นพระองค์ได้จะทรงตอบสิ่งที่พวกเขาสงสัยอยู่ในข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะครับบอกกับเราอย่างนี้ว่าแล้วพระองค์ทรงอธิบายพระคัมภีร์ที่เล็งถึงพระองค์ทุกข้อให้เขาฟัง พระเยซูคริสต์รู้ว่าพวกเขามีความขับคับข้องใจนะครับ เขาไม่เข้าใจถึงหลายเหตุเหตุการณ์ด้วยกัน นะครับพระเยซูคริสต์จึงเริ่มอธิบาย ตอบเขาถึงข้อข้องใจต่างๆที่เขามีนะครับเมื่อเขาได้สิ่งได้ยินสิ่งที่พระองค์ทรงสอนได้ยินสิ่งที่พระองค์ทรง บอกเล่ากับเขานั้น ทั้งสองคนรู้สึกในใจนะครับพระคัมภีร์บอกในข้อที่สามสิบสองว่าเขารู้สึกรู้รุ่มร้อนภายในเมื่อพระองค์ตรัส ระหว่างทางที่เดินมานั้นนะครับจนกระทั่งพระเยซูคริสต์ได้ทรงหยิบขนมปังขอพรหักส่งให้กับเขาทั้งสองนะครับ แล้วพอหักส่งให้กับเขาทั้งสองแล้วตาของเขาทั้งสองคนก็เปิดออกเขาก็จำพระองค์ได้ แล้วพระองค์ก็อันตรธานหายไปจากเขานะครับเหตุการณ์หลังจากนั้นก็คือชายทั้งสองที่เดินไปถึงเอมมาอุสแล้วนะครับ เดินทางกลับจากเอมมาอุสมาที่เยรูซาเล็มมารวมกันกับคริสตจักรของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง พระองค์ทรงนำคนที่กำลังเดินหลงหายไปแล้วให้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้ครับ อะไรที่เป็นสิ่งที่ปิดตาของเราอยู่ ทำให้เรามองไม่เห็นน้ำพระทัยพระเจ้า อะไรครับที่ทำให้เรามองไม่เห็นพระเจ้าไม่รู้จักพระเจ้าหรือเข้าไม่ถึงพระเจ้าบ้าง เป็นไปได้ไหมที่ความดื้อรั้นในใจของเราใจที่แข็งกระด้างไม่ยอมรับฟังคำตักเตือนแม้มีบางคนปรารถนาดีแนะนำเราแต่เราก็ไม่ยอมฟัง อาจเป็นไปได้ว่าปาตาสิ่งที่ปิดกั้นตาของเราอยู่นั้นอาจเป็นความเห็นแก่ตัวความโลภความอยากเด่นอยากดังนะครับบางครั้งเราอยู่ในโลกเสมือนจริงจนเกิดความคุ้นชินกับการอยู่โลกเสมือนจริงจนแยกไม่ออกว่าโลกจริงๆคืออะไรโลกเสมือนจริงเป็นอย่างไรการที่เราไม่เปิดเผยตัวตนของเราที่แท้จริงแซงเป็นอีกคนหนึ่งอยู่ในโลกเสมือนจริงบ่อยๆนะครับทำให้เราเกิดความคุ้นชินกับอย่างนั้น ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรนี่หรือเปล่าที่เป็นสิ่งที่ปิดกั้นตาของเราทำให้เรามองไม่เห็นความจริงของพระเจ้าความบาปที่การปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปตามเนื้อหนังของเรานั้นนะครับทำอะไรตามใจตัวเองที่จะทำแทนที่จะทำตามพระน้ำพระทัยของพระเจ้าการเล่นสนุกอยู่กับความบาปสิ่งเหล่านี้ทำให้ตาของเราปิดอยู่หรือเปล่า หรือบางครั้งอาจเป็นความผิดหวังความขมขื่นความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในอดีตไม่ว่าจะมาจากคนใกล้ชิด อาจจะเป็นพี่น้องในคริสตจักรอาจจะเป็นผู้นำในคริสตจักรบางคนที่ทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดความขมขื่นใจจากผู้ปกครองจากมัคคนายกหรือจากบางคนที่ ทำให้ท่านรู้สึกผิดหวัง พี่น้องที่รักครับไม่ว่าท่านกำลังจะเป็นเผชิญกับอะไรอยู่สายตาของท่านอาจกำลังปิดและกำลังมองไม่เห็นหนทางนั้นอยู่ พระเยซูคริสต์เข้ามาใกล้ท่าน พระองค์ตามหาพระองค์จะทรงตักเตือนท่านและพระองค์จะทรงตอบสิ่งที่ท่านสงสัยอยู่นั้นขอให้ท่านได้ยอมจำนนกับพระเยซูคริสต์หันกลับมาและเดินในทางของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง บางคนในผู้ในจำนวนผู้ฟังวันนี้อาจจะมีบางคนนะครับที่ห่างหายจากการติดตามพระเจ้านานแล้วผมอยากจะชวนเรานะครับหันกลับมาหาพระองค์อีกครั้งหนึ่งเถอะครับอธิษฐานวิงวอนกับพระเจ้าให้พระเจ้าฟื้นฟูชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราให้เติบโตขึ้นกับพระเจ้าด้วยกันเดินกับพระเจ้ามีสันติสุขมีความสุขเดินไปกับพระองค์ด้วยกันนะครับอธิษฐานกับพระองค์ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสายตาที่ถูกปิดกั้นนั้นอาจทำให้เกิดอันตรายกับชีวิตของเราอย่างไรชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่ถูกปิดกั้นตาใจฝ่ายวิญญาณที่ถูกปิดทำให้เรามองไม่เห็นความจริงของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันอย่างนั้นขอพระเมตตาของพระเจ้าเปิดตาใจของเราให้เห็นได้อย่างชัดเจนขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงตามหาเราทรงตักเตือนเราและพระองค์ทรงตอบ สิ่งที่เราสงสัยสิ่งที่เราไม่ทราบและไม่รู้นั้นขอพระเมตตาของพระเจ้าให้เราตระหนักถึงพระคุณพระเมตตาของพระเจ้าเดินกลับมาสู่หนทางของพระองค์อีกครั้งด้วยอธิษฐานกับพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากว่ารายการ Living Life เป็นประโยชน์ในการพัฒนาชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของท่านอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผ่านช่องทาง YouTube และก็ Facebook ของ cgntv ท่านสามารถเสนอความคิดเห็นต่างๆและแบ่งปันพระพรผ่านคอมเมนต์ได้เลยนะครับพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ